สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันกับบ่าวนุกโคกไฮ่นาในช่วงเช้าๆอ่า มาเบิ่งการเจริญเติบโตของปาล์มพันธุ์ซีลาดมิลเลนเนียมพี่น้อง นะ อายุก็สิเข้าปีที่ แปดแล้วพี่น้อง เนี่ย มาเบิ่งว่าหลังจากที่ ได้ตัดไปเนาะพี่น้องเนาะ ตัดไปขายอย่างต่อเนื่องทุกรอบคือรอบสี่รอบแล้วครับ ตัดขายไปสี่รอบแล้วเบิ่งว่า ปาล์มยังมีให้ตัดขายอีกบ่ นะครับ เอา ซีลาดมิลเลนเนียมสิเป็นจังไดมันสิเมิดบ่นะครับ นี่พี่น้อง มันก็บ่เบิดแล้วครับ เบิ่งครับหมาก ตึงไงครับผม นี่ครับทาไล่ หน่วยปาล์มก็ถือว่าใหญ่ครับ แม่ว่าสิตัดขายไปแล้ว สี่งวดแล้วนะครับต่อไปก็สิเป็นงวดที่หาเนาะที่สิตัดขาย อ่า ก็ถือว่ายังบ่เบิดครับบางต้นก็ใกล้สิหมดก็คือกันพี่น้องนี่ครับคือจังต้นนี่นี่ อ่าตัดขายไปทุกเที่ยวคือกัน นะมันขึ้นมาสามสั้นพี่น้อง นะสามสั้นบานนี้ก็พักครับพักเป็นตัวผู้ เดี๋ยวนี้พักเป็นตัวผู้ไปแล้ว สามสั้นคือกันพี่น้องเบิ่งต่อสั้นต่อไปเนาะว่ามันสิออกเป็นทลายตัวเมียบ่ลองติดตามเบิ่งได้พี่น้องเด้อ นะ นี่ครับอีกซุ่มหนึ่งก็กำลังสิออก อ่ากำลังสิออกทลาย อ่านี่ครับ นี่ครับอีกซุ่มหนึ่ง นะ มาเบิ่งบาทนี่ อ่าต้นนี้ครับบาทนี้ นี่ฮะความสูงนี่เพิ่มขึ้น ก็ถือว่าสูงขึ้น สูงขึ้นก็เก่าอยู่ครับจากเดือนที่แล้ว มันก็สูงผิดหูผิดตาอยู่ นะครับพี่น้อง นี่ครับต้นนี้ หลังจากที่ พักไปแล้วประมาณสองชุด ออกตัวผู้ไปสองชุดสามชุดพักในหมายเขาว่ามันออกตัวผู้นะพี่น้องเนาะในความหมายของผม นะหลังจากที่ออกตัวผู้ไปสามชุดแล้วนะพี่น้อง ต่อไปเป็นตัวทลายตัวเมียล้วนๆเลยนั่นครับ ใหญ่กว่าเก่าครับพี่น้อง ออก นี่ครับ นี่ครับบักใหญ่กว่าเก่าเลยบัดนี่ทลาย โอ้ใหญ่กว่าเก่าหลายพี่น้อง มารอบนี้ อ่าสำหรับต้นนี้ก็ ขึ้นไปแล้วสามสั้นโน่นสั้นที่สี่กำลังสิออกพี่น้องเดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งเนาะ นั่นครับสั้นที่สี่กำลังสิออกมาอีกแล้ว นะ ซีลาดมิลเลนเนียมสวนนี้ที่ว่าดินดีครับ ปุ๋ยดินปุ๋ยกับปกติครับบ่ถือว่าหลายปานใด นะครับดินไอ้น้ำก็ถือว่าดีครับปีนี้สุดยอด อ่ะมาเบิ่งต้นอื่นพี่น้องนั่นครับ ตัดไปสี่รอบแล้ว ก็ยังออกมาเรื่อยๆครับ หลังจากที่พักตัวผู้ไปต้นนี้ แล้วก็ออกเป็นตัวเมียทลายตัวเมียมาอีกยังบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่าหน่วยนี่ส่งสีตึงดีอยู่ครับ นั่นซีลาดมิลเลนเนียมพี่น้อง อ่า อันได้ออกก็ลูกดกดีอยู่ครับ นั่นหลังจากพักแล้ว อ่ามาเบิ่งต้นอื่นครับบัดนี้ ก็คือเป็นคือคือกันเกือบทุกต้นแล้วครับผม อ่า คือจังต้นเนี่ยก็โอ้ขายทุกรอบคือกันครับ ตัดขาย นั่นขายทุกรอบยังบ่พักครับต้นนี่ นะครับยังบ่พัก กำลังไงครับ อ่าทลายกำลังไง อ่านอกจากยังบ่พักแล้วก็ ยังแท่งมาอีกสั้นหนึ่ง โอ้มันเป็นหาหาหกสั้นเลยทีพี่น้องนี่ สามสี่สั้นแล้วครับพี่น้องสี่สั้น นั่นครับนั่นออกเป็นทลายตัวเมียมาอีกคือเก่า นั่นครับ นี่ อ่าตัดไปขายไปแล้วสี่รอบ ก็ยังมีให้ตัดเรื่อยๆครับในช่วงนี้ อ่าเบื้องต้นอื่น นี่ ต้นนี้ก็ ตัดทุกรอบคือกันครับ อ่ามีทลายตัวผู้มาแกมเนี่ย ประมาณสองสามสองสั้น แล้ว ออกเป็นตัวเมียต่อครับบาดนี้ โอ้ปีนี้ได้ตัดโดนครับมันน้ำฝนดีพร้อมเนาะพี่น้องเนาะน้ำดีได้ปีนี้ อ่า ครับผม นั่นพี่น้อง ออกมาอีก อ่าขายสี่รอบแล้วก็ยาครับ ปุ่นถ้าไล่ตัวเมียก็ยังออกมาอีก แหลมกุ๊กจุกจุกพุ่นครับผม เนี่ย อ่า อ่าลองมาเบิ่งต้นนี้พี่น้องบัดนี้ สิเป็นจังได อ่าอันนี้ต้นนี้หลังจากที่พักไปคือกันครับ นะหลังจากที่พักเป็นตัวผู้ไป นะครับก็ออกมาเป็นตัวเมียแล้วครับแล้วนี่ ต้นนี้ ออกมาเป็นตัวเมียเรียบร้อยกำลังสีใหญ่ทลาย ผมอยากซูมให้เห็นไกลๆเนาะพี่น้อง ต้นนี้รับรองเลยทลายบ่ผิดหวังครับออกมานี่ ทลายนี่ใหญ่แท้ครับผม หมากตึงครับ นี่กำลังสิเริ่มตึงไงพี่น้อง โอ้ปีนี้ถือว่า ตัดไปมันต้องได้ตัดหลายกว่าสุปีนะครับ ลักษณะนี้ เกิดจากการฝนตกอะฝนตกดีพี่น้องฝนตกดีปีนี้ นั่นครับผม นะครับความสูงของต้นกับประมาณเฉลี่ยแล้วกับประมาณจะ ผมว่าจากสามเมตรแหละพี่น้องความสูง นั่นครับ นี่หลังจากที่พักไป ประมาณสามชุดพี่น้องพักเป็นตัวผู้ไปสามชุด บานนี้แท่งตัวเมียอย่างเดียวเลยครับผม ซีลาดมิลลีเนียม นั่นครับแน่นอิงติงพี่น้องบาทนี้ ทลายนี่ใหญ่ครับหมากในตึง ขอให้ดินดีน้ำดีฝนดีเนาะพี่น้องเนาะ น้ำดีปุ๋ยแน่ปุ๋ยยังให้ขาดครับห้วยไปเรื่อยๆนั่นครับผมอันนี้ก็ สวนนี่ผมเพิ่งใส่ปุ๋ยไปบ่หลายกระสอบเลยครับ เพิ่งใส่ไปรอบเดียว บ่บ่พอสอบหรอกครับนี่เบิดสวนนี่ นะมันมันบ่หลายครับสวนนี่ มันหลายสวนเนาะพี่น้องผมเฮ็ด อ่าครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาให้พี่ให้น้องได้ติดตามการเจริญเติบโต ของปาล์มพันธุ์ซีลาดมิลเลนเนียมเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ พี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมกดแชร์กดไลค์กดติดตามสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ